โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผม PUBPY F2 แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะจะมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับผมก็สามารถถอนเงินเข้า PayPal ได้เลยนะครับผมโอเคโหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ไปดูเลยนะผมว่าจะเป็นแอปอะไรนะฮะก็ไปชมกันเลย นี่ผมก็จะเป็นแอป attapoll Press Survey นะครับผมโอเคเป็นแอปทำแบบสอบถามนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะฮะลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จนะผมให้เราไปที่เปิดนะฮะปุ๊บเปิดเข้าไปเลยนะฮะมันจะมาหน้านี้นะผมให้เราทำการติ๊กนะผมปุ๊บแล้วกดไปที่ continue นะฮะปั๊บ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกบัญชี Google นะผมผมก็จะทำการเลือกบัญชี Google เลยนะผมผมขอเบอร์ไว้ก่อนนะพอเรากดไปแล้วเราก็รอเลยนะเราต้องเลือกบัญชี Google ให้ตรงกับที่เราสมัคร PayPal ไว้นะฮะโอเคเรากดอนุญาตไปนะผมปุ๊บ เนี่ยผมมันจะมาหน้านี้นะผมมันจะมาที่หน้าหลักของแอปนะผมโอเคเราไปดูตั้งค่าเลยนะผมเป็นรูปฟันเฟืองนะฮะขวาล่างสุดนะผมนี่เห็นไหมโอเคประมาณนี้นะผมโอเค Invite Friend ก็เป็นการเชิญเพื่อนนะผมก็ฝากโค้ดของผมด้วยนะผม wgsdj นะผมนี่หากใครใส่ให้ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะผมมาดูที่ Balance นะผมนี่เป็นการถอนเงินนะฮะช่องทางการถอนเงินนะผมก็จะมี Donate กับ PayPal นะผมแนะนำให้ใช้เป็น PayPal นะผม PayPal ก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลยนะผมเราต้องหาไอ้ข้างบนตรงนี้ให้ครบหนึ่งร้อยบาทนะผมเข้ามาที่ PayPal นะผมปุ๊บ ตอนนี้มันก็เขียนว่า you need หนึ่งร้อยบาท for this option นะผมเราต้องทำแบบสอบถามให้ครบหนึ่งร้อยบาทก่อนนะผมถึงจะแลกได้นะผมโอเคโอเคผมเดี๋ยวผมจะมาทำแบบสอบถามให้ดูนะผมว่าจะเป็นยังไงครับผมก็เลือกเป็นแบบสอบถามอันนี้เลยนะผมมีสามอันนะครับผมนี่กดเข้าไปเลยนะผม มันจะขึ้นแบบนี้ผมให้เราอนุญาตไปเลยนะฮะอนุญาตแอปเราทำแบบสอบถามได้เลยนะผมสีมาสีอะไรสีขาวนะผม เมื่อทำเสร็จนะผมมันจะขึ้นว่า survey complete นะผมก็เป็นการทำแบบสอบถามเสร็จสิ้นนะผมโอเคกดโอเคไปเลยนะฮะ ปุ๊บ มาดูที่ balance นะผมเราจะได้เงินมานะผมนี่เห็นไหมเป็นสี่สิบสตางค์นะผมโอเคเราสามารถทำต่อได้เรื่อยๆนะผมเมื่อทำการถอนได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะผมก็รอติดตามได้เลยครับผมหรือไม่ก็ให้ทุกคนใส่โค้ดให้ผมนะผมเมื่อทำการถอนแล้วก็เงินเข้าเสร็จนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะผมโอเค เนี่ยผมเมื่อเราทำเสร็จนะผมมันจะขึ้นแบบนี้นะผมก็ทำแบบสอบถามหมดไปแล้วนะผมซึ่งการหาแบบสอบถามนะผมเราต้องเช็คบ่อยๆนะผมเข้ามาเช็คในแอปบ่อยๆนะผมด้วยอีเมลนะผมมันจะแจ้งมาที่อีเมลที่เราสมัครไว้นะผมก็เป็นอีเมลนี้เลยนะผมโอเคโอเคผมก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับแอปใหม่ในวันนี้นะฮะหากใครมีแอปใหม่มาแนะนำผมนะผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะผมก็สำหรับวันนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม